สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับกลับมาพบกับรายการชัวร์แน่หรือแชร์มั่วครับกับผมรองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับหรือบางคนชอบเรียกผมว่าอาจารย์เจตนะครับเรียกได้เลยนะครับอาจารย์เจตนะครับแล้วก็รายการของเราครับเผยแพร่ผ่านทางหลายแพลตฟอร์มครับอย่างเช่นที่คลื่นวิทยุครอบครัวข่าวครับที่ FM 106 MHz ครับแล้วก็เราจะพยายามเอาวิทยาศาสตร์มาอธิบายว่าบางทีมีคำถามสังคมว่าเรื่องนี้มันตกลงมันเรื่องจริงหรือว่าเรื่องมั่วนะครับเราจะหาคำตอบด้วยกันครับวันนี้เป็นการแชร์ข้อความมานะครับโดยการที่บอกว่ามีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะครับออกมาเตือนเกี่ยวกับเรื่องของโควิดอีกแล้วครับบอกว่าเรื่องของการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็ม3เข็ม4เนี่ยไม่ควรฉีดเพราะฉีดแล้วจะเกิดภาวะภูมิคุ้มกันเข้าข้างไวรัส เรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริง หรือเรื่องมั่วครับ เรื่องนี้ก็ต้องขอขัดแย้งกับคุณหมอที่ออกมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าผมถือว่าเป็นเรื่องมั่วนะครับนะที่มีการแชร์กันอยู่นี่ก็จะเป็นการพูดอย่างนี้ครับเขาจะบอกว่าเราฉีดวัคซีนไปแล้ว2เข็มใช่ไหมครับนะต่อต้านเรื่องของโรคโควิดแล้วเนี่ยแล้วก็ต้องมาบอกให้ฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็ม3เข็ม4กันอีกเนี่ยบางท่านบอกว่าไม่ต้องฉีดหรอกเพราะว่ายังไงก็ติดเชื้ออยู่แล้วนะครับมันติดง่ายอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดฉีดซ้ำเนี่ยอาจจะเกิดภาวะที่ไม่ดีต่อร่างกายได้ครับเช่นบอกว่าเป็นการทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันมากเกินไปฉีดมากเกินไปเกิดภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีต่อร่างกายแล้วก็เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าภูมิคุ้มกันเข้าข้างไวรัสเหมือนกับไวรัสมันยิ่งมีความสุขมากขึ้นเมื่อได้ภูมิคุ้มกันจากร่างกายจากการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกเพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ฉีดกันเป็นเรื่องปกติครับนะในหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นในทางด้านของยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นหรือที่ไหนๆเนี่ยพอฉีด2เข็มแล้วพอถึงเวลาการระบาดของโควิดมาใหม่อีกโควิดเดลต้าโควิดโอไมครอนก็มาฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็ม3เข็ม4กัน ซึ่งฟังดูก็ไม่น่าแปลกเพราะก็คล้ายๆกับเรื่องของไข้หวัดใหญ่ที่เราต้องฉีดกระตุ้นกันทุกปีนะครับแต่คุณหมอมาเตือนอย่างเงี้ยแล้วเราจะเชื่อยังไงดีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าก็มีหลายหน่วยงานครับออกมาแย้งครับว่าไม่จริงนะครับโดยเฉพาะหน่วยงานทางการแพทย์ของไทยครับอย่างเช่นทางด้านของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับนะก็ออกมาขัดแย้งเช่นกันครับว่าภาวะที่อ้างกันอยู่คำว่าภูมิคุ้มกันเข้าข้างไวรัสเนี่ยไม่เคยมีหลักฐานของเรื่องนี้เลยนะครับนะทางคุณหมอนะครับออกมาเปิดเผยนะครับจากทางด้านของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับเปิดเผยว่าในสื่อสังคมออนไลน์มีการแชร์ประเด็นเรื่องภูมิคุ้มกันเข้าข้างไวรัสนะครับแล้วก็เราเรียกภาวะเนี่ยจริงๆมันมีชื่อเรียกด้วยแล้วก็ VAED นะครับ VAED ย่อมาจาก Vaccine Associated Enhanced Disease นะครับหรือว่าการที่โรคเนี่ยมันเหมือนกับดีขึ้นโรคมันรุนแรงขึ้น enhance ขึ้นนะครับจากการที่ไปเกี่ยวข้องกับวัคซีนฉันก็คล้ายๆบอกว่าฉีดวัคซีนเนี่ยยิ่งทำให้โรคทำงานเป็นหนักขึ้นไวรัสเก่งขึ้นอีกนะครับ คุณหมอเนี่ยอธิบายว่านะครับในเวลาที่เขามีการผลิตวัคซีนขึ้นมาพัฒนาวัคซีนขึ้นมาก่อนจะไปจดทะเบียนขออนุญาตแต่ละประเทศเนี่ยเขาต้องตรวจสอบตั้งแต่แรกครับว่าอาสาสมัครที่ได้รับวัคซีนเนี่ยจะไม่เกิดภาวะที่ว่าครับเจ้าภาวะที่บอกว่าเป็น VAED เนี่ยครับต้องเห็นภาพว่าฉีดไปแล้วเนี่ยอาสาสมัครเนี่ยไม่เกิดภาวะจะส่งเสริมให้ไวรัสเพิ่มจำนวนในร่างกาย จนเกิดภาวะรุนแรงได้เมื่อภูมิคุ้มกันลดลงนะครับฉะนั้นบางทีเมื่อก่อนจะกลัวกันว่าพอฉีดไปแล้วภูมิคุ้มกันลดลงแล้วไวรัสเพิ่มจำนวนหนักกว่าเดิมอีกอะไรเงี้ยเป็นต้นเขาบอกว่าจะต้องมีการทดสอบตรงนี้ตั้งแต่ตอนพัฒนาวัคซีนแล้วนะครับบอกว่าการที่ผู้ผลิตเนี่ยครับวัคซีนเนี่ยจะได้รับการพิจารณานะครับก็ต้องผ่านการดูแลของหน่วยงานในการควบคุมในแต่ละประเทศนะครับอย่างของอเมริกาก็มี FDA อเมริกาของไทยก็มีอย.ไทยนะครับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็ต้องตรวจสอบเรื่องพวกนี้ครับซึ่งไม่เคยมีหลักฐานนะครับว่าภาวะ VAED หรือว่าภาวะส่งเสริมให้ไวรัสเพิ่มจำนวนในร่างกายนะครับจนเกิดอาการรุนแรงเมื่อภูมิคุ้มกันลดลงเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนเข็ม 1 เข็ม 2 เข็ม 3 นะครับก็ทางด้านกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่าไม่มีข้อมูลที่อธิบายเป็นไปตามอย่างที่มีการตั้งข้อสงสัยอย่างกล่าวนะครับนี่ก็บอกว่าโอเคนี่ก็คือ1กรมใช่ไหมครับอาจจะบอกว่า1กรมนี้ก็เป็นที่ที่เขาต้องรณรงค์ฉีดวัคซีนอยู่แล้วล่ะนะครับ ยังไม่อยากเชื่อเท่าไหร่นะครับประเด็นที่ตามมาคือและหน่วยงานอื่นๆครับก็ออกมาพูดทำนองเดียวกันเลยครับตอนนี้ก็คือมี 5 องค์กรวิชาชีพทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับก็จะได้แก่ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันประเทศไทยสมาคมเวชบำบัดวิกฤตแห่งประเทศไทยและก็สุดท้ายคือสมาคมอุระเวชแห่งประเทศไทย ชื่อออกยากนะครับออกเสียงยากเนี่ยอุระเวชแต่จริงๆหมายถึงโรคปอดครับฉะนั้นอันนี้คือกลุ่มของวิชาชีพแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษาโรคโควิดโดยเฉพาะหรือก็รวมถึงการใช้วัคซีนกับโรคโควิดด้วยนะครับก็ออกมาแถลงร่วมกันนะครับเป็นเอกสารยาวเลยนะครับแล้วก็พูดทำนองเดียวกันครับว่าไม่มีหลักฐานนะว่าการฉีดวัคซีนหลายครั้งจะส่งผลเสียต่อร่างกายเป็นโรคภาวะที่วัคซีนเนี่ยไปทำให้ส่งเสริมให้ไวรัสมันทำงานดีขึ้นอย่างเงี้ยนะครับไม่มีหลักฐานดังกล่าวนะครับและยังยืนยันว่าวัคซีนโควิด -19 นะครับเข็มกระตุ้นหรือที่เราชอบเรียก booster เนี่ยครับมันมีประโยชน์จริงๆมันช่วยป้องกันการป่วยรุนแรงของโรคได้ป้องกันการเสียชีวิตได้ป้องกันสิ่งที่เรากลัวมากตอนนี้คือลองโควิดหรือภาวะที่ยังมีอาการเหมือนโควิดหลังจากหายแล้วก็ตามนะครับแต่ยังมีภาวะตามมาหรือที่เรียกว่าลองโควิดเนี่ยวัคซีนเนี่ยช่วยลดอาการพวกนั้นได้นะครับทาง 5 องค์กรวิชาชีพแพทย์นี้ก็บอกว่ายังสนับสนุนให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มที่ 3 ที่ 4 ต่อไปนะครับตามความเหมาะสมนะครับดังนั้นนะครับที่มีการแชร์ข้อความกันนะครับนะมาว่าเป็นคำเตือนว่าอย่าฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็ม 3 เข็ม 4 จะเกิดภาวะไม่ดีต่อร่างกายจะเกิดภาวะที่วัคซีนไปส่งเสริมไวรัสเรื่องนี้เป็นเรื่องมั่วครับ